เปิดพระเอกข้างกายเบลล่าราณีหลังโผล่ร่วมแสดงความยินดี เปิดตัวพร้อมพาออกงาน เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญกลับมาเป็นโสด จนทำให้แฟนๆหลายคนแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าโดนจับตามองเรื่องสัมพันธ์กับพระเอกรุ่นน้องกองทัพพีค หลังเล่นละครด้วยกันล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีประกาศข่าวดีเปิดร้านคาเฟ่ใหม่ อยู่แถว BTS วงเวียนใหญ่โดยมีเมนูทั้งกาแฟของหวานให้เลือกกันอย่างมากมาย รวมถึงมีเพื่อนในวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างเพียบ รวมถึงด้านกองทัพพีคคู่จิ้นเบลล่าราณีเดินทางมาที่ร้านร่วมแสดงความยินดีกับเบลล่าราณี แต่ที่ทำกรี๊ดยิ่งกว่าเมื่อเห็นภาพคู่ของเบลล่าราณีกับกองทัพพีคโดยในภาพเห็นว่ากองทัพพีคโอบด้านหลังแนบชิดเบลล่า จนทำเอาด้อมเบลล่าพีคนั้นปลื้มหนักมากย้อนกลับไปเรียกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญหลังจากที่อดีตคนรักเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงานกับวิกกี้พิมลยา หลังคบหาดูใจกันมาปีกว่าๆและต้องบอกเลยว่าการแต่งงานในครั้งนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากที่ยัง move on ไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านเบลล่าโดนจับตามองเรื่องความรักกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องกองทัพพีคหลังมีภาพคล้ายว่าทั้งสองแอบไปไหว้พระที่เดียวกันในช่วงวันเข้าพรรษาที่ผ่านมา แต่ภายหลังทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวเบลล่าราณีเคลื่อนไหวแล้วหลังเบลล่าพีคโดนจับตาซุ่มคบกันหรือไม่ ซึ่งทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวเบลล่าราณีได้กล่าวว่าเบลล่าและน้องพีคไปกันคนละวัด น้องพีคไปกับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาใหญ่และทีมละครค้างคืนหนึ่งแล้วกลับ ยืนยันเลยว่าไม่ได้วัดเดียวกันอย่างแน่นอนค่ะ เอารูปเทียบกันได้เลยล่าสุดพาไปย้อนฟังสัมภาษณ์ที่เบลล่าราณีพูดถึงความรักครั้งใหม่ในงานเปิดตัวภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสว่าตอนนี้มีความสุขอยู่กับงานทุกอย่างแล้วไม่ได้รู้สึกว่าต้องขวนขวายหรือหาความสุขอย่างอื่นอีก ส่วนเรื่องของหนุ่มๆตอนนี้ก็มีเข้ามาบ้างแต่ตอนนี้ชีวิตมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะขอให้เป็นเพื่อนพี่น้องกันไปก่อน แต่ถ้าหากรุกมากๆเราก็จะไม่ค่อยโอเค ทุกวันนี้แทบหาเวลาว่างก็ไม่ได้แล้ว มีเวลาว่างแค่ 5 นาทีต่อวันก็คุยกันแบบนี้ไป เผยสเปคหนุ่มใหม่เบลล่าราณี เผยว่ารุ่นนี้ไม่มีสเปคแล้ว ขอแค่เป็นคนที่เข้ากับครอบครัวของเราได้ก็พอแล้ว